เฮ้ยไอ้น้องชายดูนี่นะ จิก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 
นี่แซนฉันทำสปาเกตตี้สุดอร่อยมาให้นายด้วยล่ะ
ขอบคุณนะน้องชาย
งั้นฉันไปก่อนนะขอให้อร่อย
เฮ้อจังหวะนี้ล่ะ ยังขาดซอสมะเขือเทศ
แซนฉันเล่นซ่อนหากับมนุษย์และฉันคิดว่าฉันกำลังหลงทางกับมนุษย์นะ
โว้ใจเย็นก่อนน้องชายเดี๋ยวฉันจะช่วยหาเจ้ามนุษย์เนาะ
โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้า
เออเดี๋ยวมึงไม่รู้จริงดิ เฮ้ยนอนดีกว่า เอ๊ะ
สวัสดีครับ แซน
แล้วนายเป็นคนที่ใช้มือพูดใช่ไหม
ถูกต้อง
แล้วมันเป็นยังไงเหรอ
อ๋อ ง่ายมาก เดี๋ยวฉันจะโชว์ให้ดูนะ
เอ๊ะ เอาตามที่มึงสบายใจเลย
ทุกๆคนหยุดสู้กันเถอะมันไม่แฟร์สำหรับเด็กนี่เลยนะเขาก็แค่มีอาวุธสำหรับเด็กน่ะถึงแม้ว่าจะเป็นอย่างนั้นก็ตาม
จ้วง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 
แต่พวกเขาก็สามารถฆ่าได้หมดทุกอย่างเลย
จ้วง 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 จ้วง
เฮ้ยหยุดทำอย่างนั้นได้หรือเปล่ายู
จ้วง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 
น้องชายที่รัก
บัวขอ
เอ๊ะนั่นมันแซนนี่นะอืมจะคิดแผนการได้แล้วล่ะ กลับบ้านดีกว่าเรา มับเข้าให้เย้เออ เออมึงมาจากไหนเด็แล้วมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ชิบหายแล้วผิดแผน อืม อะเด
ฮะเฮ้ยฟิก
เฮ้ยฟิก
ปล่อยกูนะไอเด็กดอก
มึงต่างหาก
เออฟิกมันไม่ใช่อย่างที่เธอเห็นนะ
ฟิกเมื่อกี้ฉันสะดุดก้อนหินแล้วเขาก็มากอดฉันไม่ได้ทำนะฉันไม่ได้ทำนะ
มึงหุบปากไปเลยกูแค่จะกลับบ้าน
อืม ช่วยหน่อยดิ ได้สามก่ะ ว้าววี่ ยะฮ่าฮ่าตอบได้แล้ว อืม
เหี้ยอะไรวะน่ะดอดอดอฉันอยากกินเบอร์เกอร์จังเลยนะโอ๊ะ เฮ้ยว่าไงเจ้าหนู เออ วิ่งสุดขั้วเลยดิ
เด็กๆได้เวลาของว่างแล้วจ้า
ฮะเอาจริงดิ buttercup cinnamon pie อีกแล้วเอาจริงๆนะแม่ทำอย่างอื่นนอกจากพายไอ้นั่นไม่เป็นหรือไง นั่นเองสิฮะแม่ผมเองก็คิดว่ากินพายรสเนี่ยบ่อยเกินไปแล้วนะครับ
เอ๋งั้นเหรอจ๊ะอืมถ้าลูกๆว่าอย่างนั้นก็ช่วยไม่ได้นะ
เวลาต่อมา เออเออพายเชี่ยแล้วฉันก็เลยเริ่มแผน genocide ฆ่าแม่งล้างโคตรเลยเออมึงเอาจริงดิน้องกูต้องมาตายเพราะพายหอยทากเนี่ยนะ เฮ้ยฟิกทำไมเธอไม่ลองลืมตาสักครั้งหนึ่งล่ะ อืมได้อยู่แล้วคาร่าสุดสวยของผม โอเคไม่เป็นไรละฟิก เฮ้พาเวลัส
ว่าไงพี่ชาย
ตอนนี้ฉันต้องการนายอ่ะนายมาหาฉันหน่อยได้ไหม
อ่าไม่ได้อ่ะฉันกำลังหาซื้อเสื้ออยู่
งั้นนายรีบๆเลย
อ่าไม่ได้อ่ะฉันหาเสื้อไม่เจอ
คือหาเสื้อไม่เจอหมายความว่าไง
ไม่รู้สิแต่มันมีแต่ซุป
แล้วมันหมายความว่าไงมีแต่ซุป
ก็มันมีแต่ซุป
มึงก็ออกมาจากชั้นวางซุปสิ
เออเออก็ได้ไม่เห็นจำเป็นต้องตะคอกใส่ฉันเลย มันก็ยังมีแต่ซุป
หมายความว่าไงวะ
ก็มันมีแต่ซุปเนี่ย
นายลองไปหาดูที่อื่นสิ
มันก็ยังมีแต่ซุป
มันจะเป็นไปได้ยังไง
ก็มันมีแต่ซุปเนี่ย
ตอนนี้มึงอยู่ไหนเนี่ย
กูอยู่ที่ซุป
มึงอยู่ไหนนะ
กูบอกว่ากูอยู่ที่ร้านขายซุป
แล้วมึงไปซื้อเสื้อเฮียอะไรอยู่ที่ร้านขายซุปอะฮะ
แล้วมึงมึงเฮียอะไรล่ะฮะน้องชายที่รัก
โบ๊ทเขอ